สวัสดีครับ ผม Chef Wynn ครับ นี่คือ Channel Vegan Startup คลิปนี้เราจะมาทำ matcha บราวนี่กันครับ เป็นบราวนี่สูตรชาเขียว เป็นอีกหนึ่งสูตรครับที่ผมแนะนำแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆลองทำตามมากๆเลยครับ เพราะว่ามันมีประโยชน์สุขภาพดี มีโปรตีนสูงด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ช่อง Vegan Startup ไปด้วยนะครับ และผมจะมาแบ่งปันสูตรขนม สูตรอาหาร สูตรวีแกนอร่อยๆ ไม่มีเนื้อสัตว์ ให้เพื่อนๆได้ลองไปทำตามกันครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ผมใช้แป้งโฮลวีต 3/4 ถ้วย หรือประมาณ 90 กรัม ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาครับ แล้วก็ตามด้วยผงฟู 1 ช้อนชานะครับ ใส่ลงไป ผง matcha เกรดคุณภาพนิดนึง คือถ้าผง matcha เนี่ยมีเกรดที่ค่อนข้างดีเนี่ยกลิ่นเขาจะหอม แล้วก็เวลาทำขนมเนี่ยมันจะอร่อยนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ถั่วขาวเป็นกระป๋องเลยนะครับ ก็สะดวกดี แล้วก็ไม่ต้องต้มน้ำด้วย แล้วก็เดรนออกนะครับ เอาแต่ ถั่วขาว1กระป๋อง หลังจากนั้นตามด้วยน้ำมันมะพร้าว2ช้อนโต๊ะ ผมใส่วานิลาสกัด1ช้อนชานะครับ ผมจะใส่กล้วยลงไป2ลูกขนาดกลางๆนะครับ หลังจากนั้นผมจะใส่นม plant-based หรือนมพืชลงไปนะครับ นี่ แล้วก็ปั่นเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แค่ให้มันเข้ากันแล้วก็ละเอียดเนียนนะครับ แล้วผมก็เทส่วนผสมลงในของแห้งเลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่ตัวน้ำเชื่อมดอกมะพร้าวลงไปนะครับ เพื่อนๆจะใช้น้ำเชื่อมชนิดไหนก็ได้นะครับ ใครไม่มีน้ำเชื่อมก็จะใช้น้ำตาลก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันครับ
ในการอบขนมครั้งนี้นะครับ ผมใช้ฟอยล์อลูมิเนียมยี่ห้อ Diamond เป็นรุ่น Non-Stick ครับ ความพิเศษของรุ่นนี้คือผลิตจากอลูมิเนียมที่เป็น food grade ปลอดภัยไร้สารเคมีครับ และยังมีสารเคลือบซิลิโคนทำให้อบอาหารหรือขนมจะไม่ติดฟอยล์แน่นอนครับ
ผมใช้ถาด 8x8 นะครับ แล้วก็วาง ฟอยล์ของเราลงไปเลย ฟอยล์ตัวนี้มันลื่นกว่าปกติจริงด้วยอ่ะ นี่นะครับ ก็ทำแบบนี้ แล้วเราก็เทส่วนผสมลงไปเลยนะครับ นี่ เคาะนิดนึงนะครับโรยด้วยอัลมอนด์ slice นะครับเป็น option เสริมใครจะโรยก็ได้ไม่โรยก็ได้นะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้พวก chocolate chip ก็ได้นะได้เหมือนกันนะครับเพิ่มโปรตีนเข้าไปบางทีเรากินอาหารวีแกนเนี่ยแล้วค่อยได้ กินโปรตีนหรือว่ากินแต่ผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็หาโปรตีนเสริมเนี่ยครับจากพวกขนมก็ได้จากเครื่องดื่มหรือจากของขนมหวานอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบประมาณสัก 30-40 นาทีนะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของเตาด้วยเดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าเป็นยังไง มาแล้วครับนี่สูตรนี้นะครับผมใช้เวลาอบอยู่ที่35 นาทีครับเดี๋ยวผมจะพักข้างนอกนะ เอามาพักข้างนอก นี่นะครับไว้ตรงนี้จะได้เย็นลงเร็วๆนะครับ นี่ เฮ้ยเออว่ะ มันไม่ติดจริงด้วย เดี๋ยวจะพักบราวนี่ให้เย็นตัวลงนิดนึงนะครับแล้วเรามาตัดกันครับเค้กเราก็เย็นตัวลงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะดึงออกมาจากฟอยล์เลยแล้วเดี๋ยวเอาไปตัดในเขียง นี่ ตัดบางส่วนออกมาให้เพื่อนๆดูส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเข้าช่องแช่แข็งนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่ ช่ำๆบราวนี่แน่นๆหนึบๆ นี่นะครับ matcha บราวนี่หรือว่าบราวนี่สูตรชาเขียวเป็นอีกหนึ่งสูตรนะครับที่บอกเลยว่าสุขภาพดีมากๆเพราะว่าส่วนผสมเนี่ยมีโปรตีนสูงแล้วก็ไม่ได้ใช้แป้งขัดขาวนะครับเป็นแป้งโฮลวีตมีกล้วยนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความฉ่ำนะครับแต่ใครที่ไม่ชอบกล้วยเนี่ยผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นซอส apple sauce ก็ได้หรือว่าจะไม่ใส่เลยก็ได้นะแต่มันก็อาจจะความฉ่ำเนี่ยมันอาจจะลดน้อยลงไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าจะเป็นยังไง ส่วนที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเก็บเข้า freezer นะครับสำหรับใครที่กินบราวนี่แล้วเหลือนะครับแล้วก็กินไม่หมดเนี่ยเราสามารถเก็บเข้าช่องแช่แข็งได้นะครับวิธีการเก็บของผมเนี่ยผมจะ เก็บทั้งแบบนี้เลยหรือเพื่อนๆจะหั่นทีละชิ้นแล้วก็เก็บทีละชิ้นก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ผมมีฟลอยด์อันเดิมอยู่แล้วเนี่ยที่ผมอบไว้แล้วเนี่ยผมก็จะเอามาห่อแบบนี้เลยนะครับ มุมให้เรียบร้อย นี่นะครับเก็บแบบนี้แล้ววิธีการเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถุง ziploc bag แบบนี้อันนี้เป็นของยี่ห้อ Diamond ของยี่ห้อ Diamond นะครับเขาจะมีตัวกันซิปล็อกเนี่ยมี2ชั้นเลย
ถุงซิปล็อกของยี่ห้อ Diamond จะมีให้เลือก 2 ขนาดด้วยกันนะครับ จะเป็นแบบไซส์ใหญ่แล้วก็ไซส์กลาง สามารถทนความร้อนได้ถึง -40 องศาจนถึง 100 องศาเลยครับ
แล้วเราก็เขียนวันที่นะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งเวลาเราเก็บของแช่แข็งนะครับแล้วก็ใส่ถุง freezer แบบนี้เนี่ยมันทำให้กลิ่นของตู้เย็นเนี่ยมันไม่เข้าไปรบกวนวัตถุดิบเราด้วยนะครับสามารถอยู่ได้ประมาณ 2-3 เดือนเลยแต่ผมแนะนำว่าควรทานให้หมดภายใน 1 เดือนนะครับเพื่อความสดใหม่แล้วก็ความอร่อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่ารสชาติเป็นยังไง อร่อยบราวนี่ matcha สูตรนี้นะครับมีความแน่นมีความหนึบมีความหนักนิดนึงเพราะว่าแป้งที่เราใช้เนี่ยเป็นแป้งโฮลวีตเราใส่ถั่วบดปั่นลงไปด้วยนะครับทำให้เนื้อสัมผัสของสูตรนี้เนี่ยมันมีความหนักแล้วก็มีความแน่นนิดนึงกินกับกาแฟกินกับชาเนี่ยมันเข้ากันมากๆเลยนะครับใครที่ไม่มีเวลาทำอาหารตอนเช้าหรือว่าช่วงเวลาเร่งรีบหรือว่าช่วงไหนที่มันมีความหิวมีความโหยเนี่ยทำ matcha บราวนี่สูตรนี้นะครับก็ทำให้เรามีโปรตีนมากขึ้นด้วยแล้วก็ทำให้อิ่มท้องนานขึ้นด้วยเพราะว่ามีส่วนผสมของถั่วแล้วก็มีกล้วยด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบกลิ่นกล้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนเป็นแอปเปิลซอสก็ได้หรือว่าเป็นแอปเปิลบดก็ได้แต่ผลไม้พวกนี้เนี่ยมันก็จะมีความกลบกลิ่นของ matcha นิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นกล้วยจริงๆหรือว่าไม่ชอบกลิ่นผลไม้ต้องการกลิ่น matcha แรงๆเลยเนี่ยเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่เลยก็ได้นะตัวผลไม้เนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เป็นเหมือนแบบบราวนี่ที่เป็นถั่วแดงอ่ะผมเคยทำก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆลองไปดูในคลิปก่อนหน้านี้ได้ก็จะมีความแบบมีความไซๆนิดนึงแล้วก็มีความหนักแบบถั่วๆหน่อยทำแบบนั้นก็ได้เหมือนกันตัดกล้วยตัดแอปเปิลออกได้เลยนะครับและสำหรับใครที่ทำอาหารอยู่เป็นประจำนะครับอบขนมอบอาหารอยู่บ่อยๆลองใช้ตัวอลูมิเนียมฟอยล์ตัวนี้นะครับของยี่ห้อ Diamond ที่เขาเป็นรุ่นแบบสารเคลือบซิลิโคนทำให้เวลาเราอบขนมอบอาหารต่างๆเนี่ยไม่มีวัตถุดิบหรือว่าส่วนผสมที่เป็นอาหารเนี่ยมันเกาะหรือว่ามันติดอยู่ในตัวฟอยล์เลยนะครับก็หมดปัญหาเลยนะครับสำหรับใครที่อบขนมหรือว่าอบอาหารต่างๆแล้วมันติดอยู่ในฟอยล์เป็นประจำก็เสียดายใช่ไหมครับตัวนี้เนี่ยแก้ปัญหาได้ดีมากเลยขนมวัตถุดิบต่างๆแล้วก็รวมถึงอาหารนะครับที่อยากจะเก็บเข้าช่องแช่แข็งเพื่อนๆก็ใช้ถุงซิปล็อกคุณภาพดีๆหน่อยนะครับมีตัวล็อก2ชั้นแน่นหนาก็จะทำให้เวลาเราเก็บอาหารหรือว่าขนมในช่องแช่แข็งเนี่ยกลิ่นของตู้เย็นเนี่ยก็จะไม่เข้าไปรบกวนวัตถุดิบแล้วก็ความสดใหม่ของอาหารเรานะครับทำให้เวลาเราเอาออกมา defrost หรือว่าเอามาอุ่นอีกรอบนึงเนี่ยก็ยังมีความสดมีความใหม่อยู่ด้วยนะครับณตอนนี้เขาก็จะมี2ขนาดด้วยกันนะครับก็จะมีตัวรุ่นไซส์กลางแล้วก็รวมถึงรุ่นที่เป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะครับสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องทาง YouTube นะครับผมก็ใกล้ถึงแสน Subscriber แล้วนะครับมาร่วมลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะครับที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพูดคุยคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ผมมาโดยตลอดนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามด้วยนะครับว่าผมจะมาทำเมนูอะไรให้เพื่อนๆได้ดูกันแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ